สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองกับครูเบียร์นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่อง การตกไข่ การปฏิสนธิ การตั้งครรภ์ และการคุมกำเนิดค่ะ นักเรียนคะ การตกไข่คือช่วงเวลาที่ไข่นั้นสุกเต็มที่ของรอบเดือนนะคะ พร้อมที่จะได้รับการผสมกับเซลล์อสุจิค่ะ เซลล์ไข่จะเคลื่อนที่ออกมาจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่หรือปีกมดลูกนะคะ ถ้าเซลล์ไข่ไม่ได้รับการผสมกับเซลล์อสุจิ จะทำให้ผนังมดลูกด้านในและหลอดเลือดสลายตัวกลายเป็นประจำเดือนค่ะ เมื่อเพศหญิงถึงวัยเจริญพันธุ์หรือมีประจำเดือนจะมีโอกาสในการตั้งครรภ์ได้นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเพศหญิงเกิดการตกไข่ค่ะ และมีเซลล์อสุจิของเพศชายเข้าไปในช่องคลอด และเกิดการผสมกันระหว่างเซลล์ไข่หนึ่งเซลล์และเซลล์อสุจิหนึ่งเซลล์ค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้เราเรียกว่าการปฏิสนธิค่ะ การปฏิสนธิจะเกิดขึ้นในบริเวณท่อนำไข่ส่วนปลายใกล้กับรังไข่ค่ะ เซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว เยื่อหุ้มเซลล์ก็จะหนาขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อสุจิเซลล์อื่นเข้าไปผสมได้อีกค่ะ ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเราเรียกว่าไซโกตนะคะ ไซโกตจะเกิดการแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า เอ็ม บริโอ ค่ะ จากนั้น เอ็ม บริโอ ก็จะเคลื่อนที่ไปฝังตัวที่ผนังมดลูก และจะเริ่มพัฒนาอวัยวะต่างๆมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ เอ็ม บริโอ ฝังตัวที่ผนังมดลูกนะคะ เอ็ม บริโอ จะเริ่มพัฒนาอวัยวะต่างๆขึ้นมา จนเติบโตกลายเป็นทารกในครรภ์ค่ะ ในสัปดาห์ที่สามค่ะ เอ็ม บริโอ นั้นจะเริ่มมีหัวใจ สมอง และไขสันหลังนะคะ และในสัปดาห์ที่สี่ค่ะ เอ็ม บริโอ จะเริ่มมีตาและปุ่มแขนขา ส่วนสัปดาห์ที่หกค่ะ เอ็ม บริโอ ถึงจะเริ่มมีหูนะคะ และในสัปดาห์ที่แปดค่ะ เอ็ม บริโอ จะเริ่มมีอวัยวะเพศภายนอกปรากฏออกมานะคะ ในสัปดาห์ที่แปดนี้ค่ะ เอ็ม บริโอ มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มากๆเลย เราเรียกว่าฟีตัสนะคะ ในระยะนี้กระดูกอ่อนภายในร่างกายจะถูกเปลี่ยนเป็นกระดูกแข็งนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบแปด สัปดาห์ค่ะ ทารกก็จะครบกำหนดคลอดค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าในขณะที่ทารกนั้นอยู่ในครรภ์มารดา ทารกได้รับน้ำ สารอาหาร และอากาศจากทางใดคะ ถูกต้องค่ะ ทารกนั้นได้รับน้ำ สารอาหาร และอากาศ ผ่านทางสายสะดือค่ะ โดยมีรกนะคะที่เป็นกลุ่มหลอดเลือดนะคะ เชื่อมระหว่างหลอดเลือดของแม่กับสายสะดือของลูกเข้าด้วยกัน และสายสะดือนั้นจะเลิกใช้เมื่อทารกคลอดออกมาค่ะ ตามปกติแล้วร่างกายของคนเราจะมีการตั้งครรภ์และคลอดทารกออกมาคราวละหนึ่งคนนะคะ แต่ในบางกรณีค่ะ การตั้งครรภ์นั้นอาจจะให้กำเนิดทารกออกมาครั้งละมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งเราเรียกว่าการเกิดฝาแฝดนั่นเองค่ะ การเกิดฝาแฝดถือว่าเป็นความผิดปกติทางการตั้งครรภ์นะคะ การเกิดฝาแฝดมีอยู่สองประเภทค่ะ คือการเกิดแฝดร่วมไข่และการเกิดแฝดต่างไข่ค่ะ การเกิดแฝดร่วมไข่เกิดจากการที่เซลล์ไข่หนึ่งเซลล์มาผสมกับเซลล์อสุจิหนึ่งเซลล์กลายเป็นไซโกต จากนั้นไซโกตจะเกิดการแบ่งเซลล์จากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์และแยกออกจากกันเพื่อเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนต่อไปค่ะ ทารกที่คลอดออกมานั้นจะมีเพศเดียวกันและมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ ซึ่งเราเรียกว่าแฝดแท้ค่ะ แต่ในการเกิดแฝดร่วมไข่ค่ะ ในบางครั้ง เอ็ม บริโอ ที่แบ่งตัวออกเป็นสองส่วนแต่ไม่แยกออกจากกัน จะทำให้ทารกที่คลอดออกมานั้น มีอวัยวะบางส่วนติดกันนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามแฝดสยามอินจันนั่นเองค่ะ ต่อมาคือการเกิดแฝดต่างไข่ค่ะ การเกิดแฝดต่างไข่เกิดจากการที่เซลล์อสุจิสองเซลล์และเซลล์ไข่สองเซลล์เกิดการผสมกันนะคะ ที่เกิดเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในขณะนั้นเพศหญิงมีไข่สุกพร้อมกันมากกว่าสองเซลล์ค่ะ และในขณะที่ เอ็ม บริโอ นั้นเจริญเติบโตอยู่ในมดลูกนะคะ จะมีรกที่แยกออกจากกันค่ะ จึงทำให้ในเวลาที่ทารกนั้นคลอดออกมา จะคลอดออกมาในเวลาใกล้เคียงกันนะคะ และทารกที่คลอดออกมานั้นจะมีเพศเดียวกัน หรือต่างเพศก็ได้ค่ะ และมีลักษณะทางพันธุกรรมร่วมกัน เราเรียกว่าแฝดเทียมค่ะ การตั้งครรภ์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเกิดการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่และเซลล์อสุจินะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ต้องการให้เกิดการตั้งครรภ์ เราสามารถอาศัยการคุมกำเนิดได้ค่ะ การคุมกำเนิดก็คือเทคนิคหรือวิธีการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิสนธิหรือยับยั้งการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ นะคะ วันนี้ครูมีวิธีการคุมกำเนิดมาเล่าให้นักเรียนฟัง สาม วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกคือการคุมกำเนิดแบบธรรมชาตินะคะ หรือการนับวันมีเพศสัมพันธ์หน้าเจ็ดหลังเจ็ดค่ะ วิธีที่สองค่ะ คือการใช้อุปกรณ์ถุงยางอนามัยหรือห่วงอนามัยค่ะ และวิธีที่สามนะคะ คือการผ่าตัดทำหมันค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงค่ะ การนับวันมีเพศสัมพันธ์ให้จำไว้นะคะ ว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ด ก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน และหลังมีประจำเดือนเจ็ดวันค่ะ นับอย่างไรมาดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีประจำเดือนวันแรกคือวันที่สิบเจ็ดนะคะ ให้เรานับย้อนขึ้นไปก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน ก็จะได้ช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบหกค่ะ จากนั้นให้เรานับต่อจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกมาอีกเจ็ดวันนะคะ โดยนับรวมวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปด้วย ก็จะได้ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ค่ะ ดังนั้นช่วงระยะปลอดภัยสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ก็คือวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ วิธีนี้มีข้อดีก็คือ เราสามารถนับวันมีเพศสัมพันธ์เองได้ แต่ข้อเสียค่ะ วิธีนี้ไม่ช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ และถ้าหากประจำเดือนของเรามาไม่ตรงเวลาไม่สม่ำเสมอ วิธีนี้มีโอกาสพลาดในการตั้งครรภ์ได้สูงเลยนะคะ การคุมกำเนิดโดยการใช้อุปกรณ์นั้นสำหรับเพศชายสามารถเลือกใช้ถุงยางอนามัยได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ถุงยางอนามัยก็มีขายอยู่มากมายหลากหลายยี่ห้อ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปและร้านขายยานะคะ การเลือกใช้ถุงยางอนามัยในเพศชายควรเลือกขนาดตามความเหมาะสม อย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุให้ดี และที่สำคัญควรตรวจสอบรอยฉีกขาดบนซองก่อนใช้งานนะคะ สำหรับในเพศหญิงค่ะ สามารถเลือกใช้ห่วงอนามัยหรือห่วงคุมกำเนิด ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปตัวทีใส่ให้พอดีกับมดลูกนะคะ วิธีการคุมกำเนิดแบบนี้เป็นการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวเท่านั้น ข้อดีของมันก็คือสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมามาดูวิธีการคุมกำเนิดโดยการผ่าตัดทำหมันกันค่ะ การผ่าตัดทำหมันสามารถทำได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะ ในเพศชายแพทย์จะทำการผูกและตัดท่อนำอสุจิ ในเพศหญิง แพทย์จะทำการผูกและตัดท่อนำไข่นะคะ วิธีการนี้เป็นการคุมกำเนิดแบบถาวร ผู้ที่ทำไม่สามารถกลับมามีลูกได้อีกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบทเรียนนี้ เรียนรู้ไว้ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย แต่เลือกใช้ในวัยที่เหมาะสมนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียน และกลับมาพบกับครูเบียร์ได้ใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ